Foxky JP สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่สอนผันกริยาให้เป็นรูปตะนะคะ ก็หรือเป็นรูปอดีตนั่นเองนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ รูปตะเนี่ยผันเหมือนรูปเตะ เหมือนกันเดะเลย ไม่ยากไม่ยากเลยนะคะ แค่มันจะกลายเป็นรูปอดีตเท่านั้นเองนะคะอ่ะคลิปนี้ก็จะมาทวนให้นะคะว่าผันยังไง เดี๋ยวมาดูกันค่ะกริยาเนี่ยแบ่งออกเป็น3กลุ่มนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่กลุ่มแรกก่อนเลย มาดูหลักการก่อนนะคะ ของกริยากลุ่มที่1ว่าผันเป็นรูปตะฟอร์ม เราจะผันยังไงนะคะอ่ะมาดูเลยค่ะ เขาบอกว่าพยางค์สุดท้ายนะคะ หน้ามัสที่มันเป็นอิ เป็นจิ เป็นลินะคะ ให้ตัดทิ้งเลยค่ะ แล้วเติมจีไซซื้อนะคะ ก็คือตัวซื้อเล็กแล้วก็เติมตะเข้าไปนะคะ อย่างเช่นเทสึไดมัส เทสึไดมัสก็เป็นเทสึดัตตะนะคะเทสึดัตตะที่แปลว่าช่วยเนาะก็เนี่ยก็เป็นรูปอดีต ต่อไปสกายมัสสกายมัสนะคะ ก็เป็นสกัตตะนะคะ ตัดไปเลย ต่อไปมาชิมัสที่แปลว่ารอ แปลว่าคอยก็จะเป็นมัตตะนะคะ โมชิมัสที่แปลว่าถือก็จะเป็นโมตะนะคะโมตะ ทัชชิมัสที่แปลว่ายืนก็จะเป็นทัตตะนะคะทัตตะ ต่อไป เสียงลิบ้างนะคะ เห็นไหมคะตัวลิ โทริมัสก็จะเป็นทตตะนะคะทตตะ ซึวาริมัสก็จะเป็นซึวัตตะนะคะซึวัตตะที่แปลว่านั่งนะคะ ไฮริมัสที่แปลว่าเข้าก็จะเป็นไฮตะนะคะไฮตะ ฟูริมัสที่แปลว่าฝนตกก็จะเป็นฟุตตะฟุตตะนะคะ อันนี้คือกฎของกลุ่มที่1ยังไม่จบนะคะ ยังมีต่ออีกก็จะเหมือนกับเตฟอร์มเลยเดี๋ยวไปดูกัน พยางค์สุดท้ายหน้ามัสที่เป็น มิ บิ นินะคะ ให้ตัดทิ้งแล้วเติมอึ้นดะนะคะ ตัวอึ้นแล้วก็ดะนะคะ เห็นไหมคะมีเทนเทนด้วยนะคะ จะไม่เป็นตะแล้วนะ จะเป็นดะนะ อ่ะมาดูกันโนมิมัสก็เป็นนนดะ ดื่มนะคะโยบิมัสก็เป็นยนดะนะคะ ที่แปลว่าเรียกนะคะอโซบิมัสก็เป็นอโซนดะนะคะแปลว่าเล่นไปเที่ยวนะคะ ชินิมัสก็เป็นชินดะนะคะชินิมัสเป็นชินดะ ต่อนะคะต่อไปเขาบอกว่า พยางค์สุดท้ายหน้ามัสเนี่ยหน้ามัสพยางค์สุดท้ายนะคะ ที่อยู่หน้ามัสเนี่ยถ้าเป็นเสียงคิกับกินะคะ ให้ตัดทิ้งเป็นเสียงคิก็เติมอิแล้วก็ตะ ถ้าเป็นเสียงกิเห็นไหมคะเขามีเทนเทนก็เป็นอิแล้วก็เป็นดะนะคะ เติมเทนเทนไปด้วย เช่นอิโซกิมัสอิโซกิมัสก็เป็นอิโซยดะนะคะ มีเทนเทนด้วยนะ โอโยกิมัสโอโยกิมัสก็เป็นโอโยยดะนะคะ อ่ะถ้าเป็นตัวคีที่ไม่มีเทนเทนบ้างก็จะเป็นคิคิมัสที่แปลว่าฟังก็จะเป็นคีตะนะคะ คาคิมัสที่แปลว่าเขียนก็เป็นไคตะนะคะไคตะ ยกเว้นอิคิมัสนะคะที่แปลว่าไปให้เป็นอิตะนะอันนี้เป็นคำยกเว้นนะคะ ต่อไปกลุ่มหนึ่งยังไม่จบเลยอ่ะกลุ่มหนึ่งเป็นอะไรที่เยอะแยะมากบางคนก็จะงงๆกับกลุ่มหนึ่งว่าแบบโอ๊ยผ่านเยอะจังเลย นะคะเราก็อาจจะงงๆอ่ะ ต่อ พยางค์สุดท้ายหน้ามัดที่เป็นชินะคะไม่ต้องตัดทิ้งค่ะ นะเฉพาะตัวที่เป็นชิหน้ามัดนะคะให้เติมตัดมัดทิ้งแล้วเติมตะไปได้เลยเช่น เคชิมัสที่แปลว่าปิดไฟก็เป็นเคชิตะ ฮานาชิมัสที่แปลว่าพูดคุยก็เป็นฮานาชิตะ คาชิมัสที่แปลว่าให้ยืมก็เป็นคาชิตะนะคะ ประมาณนี้เนาะสำหรับกลุ่มหนึ่งต่อไปกลุ่ม2นี่ง่ายแสนง่ายนะคะกลุ่ม2กลุ่ม2ง่ายๆสั้นๆก็คือตัดมัดทิ้งแล้วเติมตะเข้าไปได้เลยนะคะ สเกมัสเป็นสเกตะ อาเกมัสเป็นอาเกตะนะคะเปิดประตูเปิดหน้าต่างนะคะ ชิเมมัสเป็นชิเมตะปิดประตูปิดหน้าต่างเนาะ ต่อไป ชิเมมัสที่แปลว่าจอดรถนะคะก็เป็นชิเมตะ บางคนอาจจะแบบเอ๊ะทำไมมันเขียนเหมือนกันเลยจะรู้ได้ไงว่าอันไหนคือจอดอันไหนคือเปิดเอ้ยอันไหนคือปิดประตูหน้าต่าง เราดูในคันจิก็ได้นะคะคันจิไม่เหมือนกันหรือบางทีเนี่ยเราก็ดูที่บริบทดูที่ประโยคนะคะถ้าเจอคุรุมะเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นจอดรถแน่ๆนะคะแต่ถ้าเจอเป็นประตูดออะหรือมาโดอย่างเงี้ยก็ต้องเป็นปิดประตูหน้าต่างแน่ๆนะคะอ่ะต่อไปมิมัสเป็นมิตะ มิเซมัสเป็นมิเซตะ โอชิเอมัสเป็นโอชิเอตะนะคะเดมัสเป็นเดตะ ทาเบมัสเป็นทาเบตะ เนมัสเป็นเนตะ โอคิมัสเป็นโอคิตะนะคะ กลุ่ม2นี่ง่ายมากกลุ่ม2ก็คือเปลี่ยนจากเสียง อินะคะเป็นเสียงเอะแค่นั้นเอง กลุ่ม2นะคะก็จะประมาณนั้นเนาะ กลุ่ม2ส่วนใหญ่อ่ะไม่ได้เปลี่ยนนะคะกลุ่ม2ส่วนใหญ่มันจะเป็นเสียงเอะนะคะ สังเกตดูนะคะเคเม เซอะไรพวกเนี้ยมันคือเสียงเอะนะคะกลุ่ม2ส่วนใหญ่จะเป็นเสียงเอะ อ่ะ ต่อนะคะต่อกลุ่ม3กลุ่ม3มีไม่กี่คำเองกลุ่ม3ก็จำง่ายเหมือนกันคำแรกคือชิมัส จะเป็นชิตะ คิมัสที่แปลว่ามาก็จะเป็นคิตะนะคะ หรือพวกคำนามที่เติมชิมัสทั้งหลายอ่ะจะเป็นกลุ่ม3เช่นซัมโปชิมัสก็เป็นซัมโปชิตะ เบงเคียวชิมัสก็เป็นเบงเคียวชิตะนะคะเบงเคียวที่แปลว่าเรียนเรียนแล้วก็เป็นเบงเคียวชิตะนะคะ ง่ายๆเลยอย่าลืมไปทบทวนกันนะคะใครชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ